สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อมื้อนี้นะทุกคนน้องตุ๊กตาหันสงสัยกับคอมเมนต์หนึ่งแล้วก็รู้สึกว่างงกับการที่แบบลาวมาคอมเมนต์หลายแฮงเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าภาษาลาวทุกคนซึ่งน้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่าในการที่น้องตุ๊กตาเว้าภาษาไทยในหลายๆคลิปหั้นนะทุกคนแล้วก็มีอ่าคอมเมนต์หั้นนะทุกคนซึ่งอ้ายผู้นี้นะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ตลอดซึ่งน้องตุ๊กตาจื่อได้ว่าน้องตุ๊กตาเคยบล็อกเลาไปโดนแล้วแต่บ่คิดว่าลาวยังแบบ เราน่าจะสมัครใหม่แล้วแบบเราน่าจะมาคอมเมนต์อีกเทื่อซึ่งเพิ่นหั้นน่ะได้คอมเมนต์ประมาณว่าอ่าไม่พูดกัมพูเจียเดี๋ยวก็รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังแบบน้องตุ๊กตาบ่เข้าใจในประโยคที่เราเว้าว่าเรากำลังที่จะสื่อถึงอีหยังอะทุกคนเพราะเราเว้าในประมาณว่าถ้าบ่เว้าภาษากัมพูเจียหั้นน่ะ <coughs> เดี๋ยวสิฮู้ว่ามื้อข้างหน้าหั้นสิเป็นแนวใดแล้วลาวบ่ได้คอมเมนต์แต่คอมเมนต์เดียวลาวคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แฮงแต่ว่าน้องตุ๊กตาหั้นบ่ได้แคปมาแต่น้องตุ๊กตาแคปมาแค่ สองสาม เมนต์ซื่อๆและอีกคอมเมนต์หนึ่งลาวก็บอกว่าอยู่ด้วยกันยุค เจ็ดสิบ เอส ที่แบบนี้ไปอยู่กับไทยเดี๋ยวก็รู้แล้วลาวก็ยังพิมพ์ไทยบ่ถูกอีกลาวพิมพ์ภาษาไทยก็ยังบ่ถูกอีกและคอมเมนต์นี้ลาวก็บอกอีกว่าทำไมผู้หญิงลาวอยากใช้นามสกุลกัมพูกัมพูชาชายทำไมซึ่งน้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่าลาวกำลังสิสื่อเพื่ออีหยังและน้องตุ๊กตาก็บ่เข้าใจในคอมเมนต์ของลาวทั้งๆที่น้องตุ๊กตาน่ะเคยบล็อกลาวไปแล้วแต่ลาวน่าจะสมัครมาใหม่เพราะว่าชื่อของลาวบ่ว่าจะเป็นชื่อของลาวแล้วก็บ่ว่าจะเป็นอ่าชื่อชื่อช่องของลาวเป็นทั้งภาษาอ่าภาษากัมพูชาหั้นน่ะทุกคนแล้วน้องตุ๊กจื่อได้ว่าตอนที่น้องตุ๊กตาบล็อกไปตอนนั้นน่ะก็เป็นชื่อนี้แล้วก็เป็นประมาณนี้เลยน้องตุ๊กตาจื่อแต่ว่ารูปโปรไฟล์บ่แม่นรูปนี้แต่ว่าชื่ออิหยังคืออันเดียวกันเลยน้องตุ๊กตาก็เลยงงคือน้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่าลาวกำลังจะพยายามเพราะว่าน้องตุ๊กตาก็เห็นแบบหลายคอมเมนต์แฮงละคือหลักๆเลยในการที่น้องตุ๊กตาเว้าภาษาไทยหั้นก็ญ้อนว่ามันเป็นการฝึกภาษาไทยไปในโตและด้วยความที่ว่าเราแบบมาเรียนอยู่ไทยก็ฝึกทั้งอ่านแหน่แล้วก็ฝึกทั้งเขียนแหน่เพราะว่าน้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่าสิไปฝึกอยู่ไสนอกจากว่าเอ้ยเป็นการฝึกที่เอ่อเว้าในหน้ากล้องพยายามฝึกเว้าเรื่อยๆซี้นะแล้วก็มีคนไทยเพิ่นเข้ามาติชมแล้วก็น้องตุ๊กตาก็พัฒนาตัวเองตลอดบ่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการใช้ภาษาไทยเป็นหลักซี้นะแล้วอ่าน้องตุ๊กตาเองก็เห็นคอมเมนต์เพิ่นแล้วเมื่อคืนตอนเมื่อคืนนี่น้องตุ๊กตาก็แบบนั่งอ่านอยู่แล้วก็น้องตุ๊กตาก็เลยแบบลองไปหาในคลิปอื่นๆว่าลาวยังสิมาเม้นอีกบ่อ้ายผู้นี้หั้นน่ะสรุปแล้วลาวก็ยังแบบมีคอมเมนต์แบบนี้มาแล้วเป็นคอมเมนต์ที่แบบออกจะด้านลบๆแต่น้องตุ๊กตายังเข้าบ่ถึงคอมเมนต์ลาวน้องตุ๊กตาบ่ฮู้ว่าลาวกำลังสื่อถึงประมาณใดหั้นนะ หรือว่าน้องตุ๊กตายังบ่เข้าถึงประเทศภาษาไทยพอบ่หรือว่าน้องตุ๊กตายังบ่เข้าใจ เพราะว่าแบบก็ตอนนั้นมันมีคลิปหนึ่งที่แบบลาวมาคอมเมนต์ แล้วจากนั้นก็มาคอมเมนต์เว้าให้ว่า เอ้ย เป็นหยังคือแบบเว้าภาษาภาษาลาว เอ้ยเป็นหยังคือเว้าภาษาไทย เป็นคนลาวทำไมพูดภาษาไทย ควรพูดภาษา อ่ากัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นก็แบบ คนไทยก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบเราหลายหลายหลายแฮงแล้วเราก็ได้ลบคอมเมนต์นั้นทิ้งไป เราก็เลยลบไป แต่ว่าตอนนั้นน้องตุ๊กตาก็ยังแบบบ่ได้คิดอีหยังอะทุกคนคือแบบบ่ได้คิดหยังน้องตุ๊กตาก็บล็อกอีหยังเราไป คือบล็อกก่อนหน้านั้นแล้วแต่ก็ยังมาเห็นอีก อ่า แล้วก็มาเห็นอีกเรื่อยๆ จนช่วงหลังๆน้องตุ๊กตาก็เฮ็ดคลิปทางช่องทางอ่าแอปฟ้าแอปดำแม่นบ่ทุกคนเนาะอืมแล้วก็เว้าภาษาไทยหั้นแหละทุกคนแบบเว้าภาษาไทยแน่ ภาษาลาวแน่ แล้วลาวก็มาคอมเมนต์ เราน่าจะสมัครแบบอันนั้นใหม่ สมัคร account ใหม่แล้วเราก็มาคอมเมนต์แล้วก็การสมัครของเราหั้นน่ะ คือเรายังใช้ชื่อเก่าแล้วแบบให้ได้รู้ว่าโอ้ผู้นี้เคยแบบ คือผู้นั้นคือผู้เก่า เพราะว่ามีแต่เราผู้เดียวที่แบบคอมเมนต์ประมาณนี้นะทุกคน มีแต่เราผู้เดียว แล้วน้องตุ๊กตาก็เลยงงว่า มีทั้งชื่อของประเทศกัมพูชาแล้วก็มีทั้งชื่อของไทยนำแล้วตุ๊กตาก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นหั้นเป็นคนประเทศใดกันแท้ และแค่น้องตุ๊กตาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นต้องการที่จะสื่อถึงหยัง บางคนก็บอกว่าน้องตุ๊กตาไม่ควรเก็บเอามาใส่ใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งน้องตุ๊กตาก็บ่ได้ใส่ใจอีหยังหลาย แต่ว่าแค่เราแบบเห็นหลาย ๆ เทื่อแล้วเราก็เกิดข้อสงสัยว่า ว่าเขากำลังสื่อถึงอีหยังอะทุกคน แม่นก็มีส่ำเนี้ยทุกคนคือน้องตุ๊กตาแค่แบบ อยากสิมาถามทุกคนว่า ทุกคนคิดว่าการที่เราคอมเมนต์ประมาณนี้ ทุกคนคิดว่าลาวกำลังจะสื่อถึงอีหยัง คำว่าลาวในภาษาลาวคือแบบเขา เขากำลังจะสื่อถึงอะไรนะคะบ่แม่นว่าลาวลาวลาวบ่แม่นว่าเป็นคนลาวใดคำว่าลาวแบบแทนคำแบบว่า อ่า พี่คนนั้นกำลังจะสื่อถึงอะไรอะค่ะ ใช่ หรือว่าไผที่เข้าใจลักษณะของการสื่อของเพิ่นทุกคนลองคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อและมื้อนี้ก็สิบอกทุกคนว่าอ่าอีกบ่โดนก็สิได้กลับลาวแล้ว เพราะว่าตอนนี้หั้นอ่าอาทิตย์หน้าสอบเสังเนาะอาทิตย์หน้าเสังแล้วก็เสังแล้วเนาะเสังแล้วน้องตุ๊กตาก็สิกลับบ้านทุกคนเด้อก็สิได้กลับบ้านแล้วก็ที่แรกว่าสิบ่ได้กลับ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาละเออต้องกลับหั้นแหละทุกคนเพราะว่าคิดฮอดบ้านแน่ทุกคนเนาะอยากไปถ่ายวิถีชีวิตเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็คือคอนเทนต์มันจำเจอะนะทุกคนมันบ่ได้แบบออกไปไสละ มันอยู่ในช่วงสอบเสังแน่ช่วงหลังๆนี่สอบเสังแน่แล้วก็ บ่ค่อยแบบบ่ฮู้ว่าสิไปไสดีหั้นนะทุกคนอ่ะก็เลยคิดว่ากลับลาวนี่แหละเป็นคอนเทนต์ที่ดีที่สุดแล้วในการที่ได้ไปหาอีพ่ออีแม่นำเนาะแล้วก็ได้ซื้อเครื่องนุ่งเนาะซื้อเครื่องนุ่งเนาะตุ๊กตาก็สั่งเครื่องนุ่งไปให้ลูกให้หลานแหละทุกคนเนาะคนละชุดก็คือให้น้องออโต้แน่เนาะแล้วก็ให้ออโต้น้อยหั่นแหละแล้วก็ออโต้ลูกของเอ้ยอูกับไอ้โต้ยเนาะแล้วก็ให้น้องไทเกอร์น้องชายของน้องตุ๊กตาเองแล้วก็น้องเบอร์ดี้เนาะเป็นอ่าลูกอ้ายลูกน้องกันกับน้องตุ๊กตาเนาะเป็นน้องชายของน้องกุ๊กกิ๊กเป็นลูกชายของแม่จำปี กับลาวเทื่อนี้ก็ ถ้าหากว่าการเดินทางสะดวกสบายน้องตุ๊กตาก็คือแบบสิไปอ่า ก็สิกลับลาวเรื่อยๆอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าอ่าแนวต้องท่าเบิ่งตารางเรียนก่อนทุกคนเนาะแล้วก็ต่อไปนี้น้องตุ๊กตาก็สิได้วางแผนในการแบบหาไปถ่ายคอนเทนต์อยู่นอกแน่จังซั่นจังซี่แน่เนาะอยากน้องตุ๊กตาสิจบแล้วก็อยากลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการท่องเที่ยวในการหาประสบการณ์ในการเที่ยวอยู่ไทยว่าสิเป็นแนวใดทุกคนเนาะเดี๋ยวจั่งใดเฮามาท่าเบิ่งนำกันเด้อจั่งใดก็ขอบใจทุกคนหลายๆที่กดติดตามกันมาเนาะอย่าลืมกดติดตามช่วงนี้ยอดวิวตกแฮงๆแต่ว่าแต่ว่าน้องตุ๊กตาก็ยังไลฟ์ทุกๆมื้อเลยไลฟ์สดทุกๆมื้อเลยเนาะไลฟ์สดทุกๆมื้อเลยแล้วก็ ยอดวิวตกคือแบบบางเทื่อก็แบบตื่นเช้ามาอุ้ยยอดวิวแบบบ่ฮอดพันซ้ำก็รู้สึกแบบ อ่าก็รู้สึกแบบท้อคือกันนั่นแหละทุกคนท้อแต่ว่าจั่งใดก็ต้องเฮ็ดเรื่อยๆลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็ต่อไปนี้ก็หลังจากที่เซ็งแล้วก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์ได้ออกไปข้างนอกแล้วเด้ออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วก็ทุกคนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกน้องตุ๊กตาแหน่ว่าการที่อ้ายผู้นี้เรามาคอมเมนต์แบบนี้แม่นเราสื่อถึงแบบใด แต่สำหรับน้องตุ๊กตาแล้วในการเว้าภาษาไทยคือบ่มีปัญหาเพราะว่ามักอยู่แล้วมักในการเว้าภาษาไทยเพราะว่ามันเป็นภาษาที่สองแบบในที่แบบว่าเฮาเรียนรู้อะนะทุกคนอ่ะก็เลยแบบบ่ได้คิดหยังหลายแต่ว่าแค่งงๆกับคอมเมนต์ของเราแต่ว่าเราพิมพ์ไทยบ่ถูกใด เราพิมพ์ไทยบ่ถูกหลายคอมเมนต์แฮงคือเราพิมพ์มาบ่เราพิมพ์ภาษาไทยก็บ่ถูกหลายคอมเมนต์พิมพ์ภาษาไทยก็บ่ถูกหลายคอมเมนต์แล้วก็ เลยเลยงงว่าอ้าวเราเราเป็นคนประเทศใดกันแท้เพราะว่าการพิมพ์ไทยก็ก็บ่ถูกสินะ ตอนแรกฉันคิดว่าเราเป็นคนไทยคิดว่าเราเป็นคนไทยแต่ว่า มีชื่อของอ่าชื่อช่องเป็นภาษา กัมพูเจียก็เลยงงว่าเอ๊ะเราเป็นคนประเทศกัมพูเจียหรือว่าเราเป็นคนไทยบ่คิดในใจว่าหรือว่าคนไทยเออคนเฮาเนาะบางทีอาจจะพิมพ์ภาษาลาวตกก็มีคือน้องตุ๊กตาบางทีก็พิมพ์ภาษาไทยตกพิมพ์ภาษาลาวตกสินะ ก็เลยงงว่าเออบางทีเราอาจจะเป็นคนไทยพิมพ์ไทยตกหรือว่าอาจจะเป็นคนกัมพูเจียพิมพ์ไทยยังบ่เก่งบ่สินะก็เลยแบบคิดตีโพยตีพายไปก่อนทุกคนเนาะอืมก็เลยถามทุกคนเนี่ยแหละว่าว่าสรุปแล้วคือ เราสื่อถึงอีหยังทุกคนคือ คนไทยเข้าคอมเมนต์ตอบลาวตอนนั้นคือคนไทยเข้าไปคอมเมนต์ตอบลาวแบบหลาย จนลาวแบบได้ลบคอมเมนต์นั้นทิ้งไปเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กตาก็บ่ได้ตอบโต้อีหยังอะทุกคนคือ ปกติน้องตุ๊กตาในคอมเมนต์นี้ถ้าแบบคอมเมนต์ลบๆนี้แทบที่จะแบบบ่บ่ได้ตอบโต้เลยทุกคน อืมบ่ได้ตอบโต้เลยเพราะว่าคอมเมนต์มันหลาย มันคนเฮามันหลากหลายความคิดก็เลยแบบบ่ได้ตอบโต้อีหยังออกไป แต่ว่าอันนี้คือแบบเห็นเราคอมเมนต์หลายแห่งก็เลยแบบอยากรู้ว่าเรากำลังสิสื่อถึงอีหยัง และอีกอย่างก็เป็นเป็นเป็นภาษาไทยอีก <laughs> ก็เลยแบบงงๆว่าเอยเรากำลังสิสื่อถึงอย่างน้ออย่างประมาณเนี้ยทุกคน นั่นแหละ กะโอเคทุกคนขอบใจทุกคนหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะกะสิได้กลับลาวแล้ว กะสิได้ถ่ายคอนเทนต์บ้านๆการใช้ชีวิตชนบทให้ทุกคนเบิ่งละเด้อเดี๋ยวสิไปใส่ผ้าถุงโดดน้ำซานแล้วบ่ฮู้ว่าน้ำลดลงละบ่เนาะอาจจะได้ใส่ผ้าถุงไปตีโป่งอาบน้ำซาน อันนั้นคือวิถีชีวิตของการอาบน้ำแบบบ้านๆเลยอะไรทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวน้องตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี บ๊ายบาย